ในวัดนี่แกไปเลยนั่นอยู่
นั่นนะนั่นป๊อก
เออกับกับนั่นป้อว่านายกบูแก
เตรียมมาเรียบร้อย
อืม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งตั้งตั้ง
เอาแค่สามตัวหลังพอครับผม อืม ทิ้งแล้วครับผม
ไม่หักลงมาสักก่อนนะเนาะ
ลืมซักเบ็ดด้วย มีเป้งมาทาง
อย่างโฮบเรงอย่างโฮบเรงเสียงดังเสียงดัง
เอาไปซีก่อนอุ้ยนี่ละ
ดูแล้วดูแล้ว
เอามากันไปสิ
อันนั้นนะ
เกา
อะไรนะ รัวกันเหล็กอะ
เกา
เก้าอ่ะ
ตัวกันเกา
ถึงขึ้นแบบ
มีกำตั้ม
โอ้วายขอไปลาว
ไอ หลุมเร่ง
ครับเราเราเห็น เอ่อ เขาเรียกจอมปลวกแปลกเนี่ยยังไง
ใช่ครับ
เมื่อไหร่ยังไงฮะ
เมื่อวานก่อน
อืม
อืม
เรา เรายังไงเราขับมอเตอร์ไซค์ผ่านมาหรือว่ายังไง
ผ่านทุกวันผ่านผ่านทุกวันเพิ่งสังเกตเห็น
ผ่านทุก
เรามีความเชื่อยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องจอมปลวกนี่
อืม
ก็
ครับ
ก็มีความเชื่อแหละครับ อะไรที่เป็นสิริมงคลอะไรที่นั่นได้เราก็เชื่อเราไม่ลบหลู่ครับผม
ครับที่ผ่านมาเรามี
นี่ผ่านทุกวันใช่ไหม
ผ่านทุกวันครับผม
โชคลาภไหม ที่ผ่านมาเราเคยได้โชคลาภจาก
เคยได้โชคลาภครับผมเคยขอ
ได้ได้อะไรครับ
ได้จากรถแม่ยานาง รถมอเตอร์ไซค์
ครับ
อืม
จะได้อ้วนที่แล้ว
ครับ
ครับ
ห้าสิบบาท
แล้วช่วงกลางคืนเราผ่านบ้างหรือเปล่าบริเวณนี้
ผ่านครับผมสี่ทุ่ม
มี ช่วงกลางคืนเรามีเห็นอะไรที่แปลกประหลาดอะไร
แล้ว
ไม่ครับผมปกติเพราะเราไม่ได้คิดอย่างอื่น
มั้ง อืม
แล้วแล้วงวดนี้ขออะไรบ้างครับ
วันนี้เหรอครับ ก็ขอสามตัวเหมือนเดิมแหละครับ
ครับครับ
<laughs> คงไม่ขออะไร
มีมีเลขอะไรที่อยู่ในใจแล้วครับ
อ่ามีเลขอะไร ในใจก็คงจะเป็นหนึ่งสี่ศูนย์แหละครับ
ครับ
แล้วแล้ว
อืม
แล้วเลขที่อยู่เสาหรือว่าเลขที่ได้จากจาก จากจอมปลวกเนี่ยครับ
อ๋อก็คิดว่าเป็นเป็นเลขที่เลขที่เสาเนี่ยนะครับผม
อืม
นิมิตหมายที่ดีอืม
ครับ
เป็นเลขอะไรนะครับ
มองกล้องหน่อยครับ
ต้นก็หนึ่งเสาก็สี่ครับผม อืม
หนึ่งสี่ศูนย์นะ
ครับผมกลมอยู่ข้างบน เนี่ยครับ
เนี่ยมันเป็กอยู่อะ
ถ้าจะเป็นอย่างนั้นนะเออเป็นปูนเป็นฝรั่งนี่นะ
เออ ใช
ครับนั่นนะ
่ อยู่นี่
โอ้ลองไปเลย
เราจะไปนะลมมาบดมานะ
อืม
เอา
ขอได้บ้างอะเกต
ข้อเบอร์
เกตค่อยไปเกตค่อยไปเกตค่อยไป
ตะตะ
อดีตเข้าไปเลยเก๋ๆเลย
ก็
อดีตได้นี่ได้
ถ้าศักดิ์สิทธิ์จริงขอให้ข้าพเจ้าได้ถูกเบอร์นะเจ้าที่เจ้าทาง
บันไหนได้บ้าง รำรำ
ก็จุดลูกประทัดให้ถ้าถูกเลย
รำ